ต้องใจแข็งขนาดไหน <laughs> ใช่ครับ ก็เลยแบบ ผมพูดทำถามว่า ผมไม่ได้ตัดสินใจปุ๊บปั๊บได้พี่น้อง ตัดสินใจแบบว่า ตัดสินใจนานมาก โดนเลยอ่ะทำทำใจนานมาก เป็นอู้สองเดือน เดือนสองเดือนเลยแบบว่า ดูดูว่ามันมันมันจะไหวไหมแล้ว <coughs> ซึ่งทางผู้บริหารเพิ่นก็อยากให้ อยากให้แบบเราไปเจอสิ่งที่ดีกว่า ถ้าแกก็บอกอยู่ว่า ถ้าน้ำอูนแบบว่าจะอันนี้น่ะผอก็สนับสนุนให้น้ำอูนนะไปเดินสายตรงนี้ให้มันเต็มที่เลยผอแกก็บอกว่าอย่างเงี้ยติดตามตลอดไปนะครับครูสู้ๆขอบคุณครับผม <laughs> บอกมาแล้วเสียหาย <laughs> นี่สวัสดีสาวโสด
คนว่า
ด้วย
ว่า
นี่เดี๋ยวเรามาแล้ว
เป็นมา
ทำไมถึงร้องไห้มีคนไปบอกหนูว่าคุณร้องไห้
คิดถึงเด็กน้อย
ทำไมถึงร้องไห้อะ
ผู้ใดว่าสาวสวยเขาเป็นอาซอ
<laughs>
นอก
เอาเป็นอย่างคือไห้
น้องแสตมป์เป็นอาซอ
คิดถึงเด็กน้อยคิดถึงเด็กน้อยคิด
เป็นอย่างคือไห้
คิดถึงโรงเรียน
รอ
มันมีคนไปบอกว่าเป็นมากับน้ำบอกก็ได้ให้เสียใจว่าเป็นอย่างคนคือว่าจังสั้น
เออ ไปมากระดองน้ำเตี้ย
เออ
ผู้ใดคือข่าวมา
ก็ได้เสียใจนี่
คนนี้โก้บอกเป็นทัวทีมด้วยสูเขาก็เลยจะอีหลีอ่ะ
เอาคือไห้
ไม่
อื
กะอีหลี
ม
แต่อีหลีนี่ท่านสิบอกให้ไง
แหม
โอเคทุกคนเลย
คิดถึงหนูจนถึงต้อง
คิดถึงเด็กน้อย
ร้องไห้เลยเหรอถามแค่นี้แหละ
ใช่คิดคิดถึงมาก
หาคิดถึงดู
ถ้าคิดถึงทำมากกว่านี้
ช่วงนี้น้องตะวันยิ่ง
คงต้องลอง
ยิ่งเหงาอ่ะก็เลยได้สั่งของเล่นมากับพี่ปอมาเล่น
ครูครับบันเดชนักเรียนมาแล้วน้องน้องไอด้าเนี่ย
ออฟฟิศ
เอาเป็นอย่างคือไห้ตัว
คิดไม่คิดคิดคิดถึงตอนที่แบบว่า
ตัว
เราไม่เอาแกเข้าแกงเรา
กำลังจะลาออกวันวันที่จะลาออก
เออถ้าแกร้องไห้อ่ะแก๊งเราโดนด่าแค่ไหนแก๊งเราก็ต้องสู้
แกเป็น แกร้องไห้พวกเราไม่เอาแกเข้าแกงเรา
คิดถึงก็ไป
ได้
เลย
เยี่ยมค่ะซื้อขนมไปแจกเด็กๆใช่ครับพี่น้อง
แกพวกเราต้องเป็นแบบเข้มแข็งนะเว้ย
ว้ายเศร้าเนี่ย
นี่ล่ะพ่อได้หัวน้ำพ่อได้หัวน้ำแกงนี่
เป็นเป็นอหย่างรู้
โอ้ยเขาก็เลยงง
ล่ะ
ห้องกล้ากล้า
เอาเป็นอย่างคือไห้ไม่เข้าใจ
คือเป็นกำลัง
แกงพวกเราจะร้องไห้
ไม่อันแม่แม่ถามอันแม่แม่พี่พี่ถามว่าอันลาออกแล้วเหรอ
ไปรถ
ฟังฟังข้าเจ้าสิเว้าสู่ฟัง
แม่แม่แม่พี่พี่ถามว่าน้ำวนลาออกจากคุณครูแล้วเหรอ
ป้ามึงเด้อ
โอ้ย
เนี่ยเจ้า
ก็เลยก็เลยแบบว่า
ไม่น่ะบ่เคยปากเคยเว้าติดเดี๋ยวนี้
เอา
ก็เลยแบบว่าอัน
ก็เลยบอกบอกอีกเลยเพราะว่า
เว้าสู่
โอเค
เขียนไอ้ก่อย
บอกสู้แม่แม่พี่พี่พี่ฟังว่า
อ๋อพูดเรื่องราว
ทำไมถึงลาออกทำไมถึงแบบว่า อันนี้อย่างเสียนะแบบ ก็เลยเล่าเล่าเล่าถึงวันที่ลาออกอย่างเงี้ย ตอนลาออกแบบเด็กน้อยไห้สามมือ
แบบว่าจังไหนกินฮอน
สามมือสี่มือแล้วแบบเด็กเด็กน้อยร้องไห้แล้วเขาซื้อขนมมาวางไว้บนโต๊ะอย่างนี้นะแบบว่าเขา
คือผ่อน ดู
เขาบอกว่าอยากอยากจะให้ครูคืน
เด้ อ
บทเนี่ย
สรุปก็
บ้าง สรุปว่า
อืม
<laughs> มันยังบัดย้ำเงียบกับเงียบพร้อมกันปะเนี่ย
ฮะ
หนูว่าอะไรนะ เอาไม่ได้ยินเสียงกันเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ไงนะเด็กน้อย
เด็กหน่อยให้นะ เด็กหน่อยให้น้ำก็เลย
เอากระฟังแหม
ไอ้เนี่ย
พี่ลูกเกียรติว่าจะบ้าว่าซะ
นึกว่าคิดถึงหนูก็เลยร้องไห้หนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องคิด
เต้า เฮ้ยไอ้เต้า
เนี่ย ที่หอนอนตาหวานไม่หอนอนบาปนะ
นึกว่าคิดถึงหนูก็เลยร้องไห้
หน้าหมู
<laughs> สิเข้าใจกันจักโมงว่าซะ
พี่อูนพี่กองเรียก
ครับพี่ก้อง ไม่ได้ยินเสียงพี่ก้องเนี่ยน่ะ
มาหาแน่คิดฮอดปวดโต๊ด
เอิ้นแต่น้องประดมตดดี
มาหาแน่คิดฮอดปวดโต๊ด
ดี ให้ย้อนคิดน้ำเด็กหน่อยนักเรียนแมนครับผม
กล่องเร็ว
แอบจิ้นคู่นี้อยู่ในใจอย่าด่ามาคอยเด้อว่าซะ
อ๋อ
เร็วเร็ว
นึกว่าคิดถึงหนู
ปัดชิมมีของขวัญให้ไหมคะเอ้ยสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีจุลพัฒน์
บ้านมาไม่นั่น มาไม่
สวัสดีน้องไอด้าด้วยนะครับ
อย่าไปด่ามาแล้วเด้อพี่น้อง
บอกที่เสื้อเนี่ยเราจะ
น้องเอ้ยนะครับอย่าสุดามากันเถอะนะครับทุกอย่างต่างเป็นสัจธรรมนะครับ
อย่าไปหาด่ามากัน
ไปนะ
เออ
อนิจจังวัฏสังขารา อนิจจังทุกขังอนัตตาบ่มีหยังยั่งยืนใน โลกานี้พี่น้อง
มันลงมือโรคระเฮ็ดนะ
ขนาดเล็กที่ว่าแกล้ง
โอ้ยมันเดียวกัน
บอคือบอคือ
เป็นไข้หายหรือยังน่ะ
มือหนึ่งไม่จะเป็นสนิม กำลังจะหายแล้ว
ไข้ เป็นไข้หายหรือยังอหย่างบักลิง
เนี่ยตาหวาน เอาเห็นบ่กันเพราะ
กำลังจะหายแล้วจะอยากไปเดินสายด้วยแล้ว
อืมอืมอืม
อยู่นั่นดานี่
เน็ตสแตมช้าหรือว่าเน็ตพี่ช้า นี่
ได้ลงพูดเลย
โอ้ยมันค้าง
เน็ตสแตมช้าไหมนี่
มือไหนนี่มือไหนอยู่ร้อยเอ็ดน่ะ หึ
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
อยู่โตเกียวต้องฝึกรับดราม่า รับดราม่าเก่งทุกคน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวดราม่าคอยเด้อพี่น้องแจ็คสินเพียงดราม่า
ใช่เน็ตหนูมันช้ามันอยู่ใน
ไม่ไปรถสิบล้อทางมือ
<laughs> อุ้ยพี่ก้องนะพี่ก้องนะ
ไม่อร่อยแปดดราม่าเลย
อืมยินดีกับพี่ก้องด้วยนะครับ
เดี๋ยวอ่าน ผู้ใด รับเชิญของแขกพิเศษอยู่
ตัดสินใจนะลูกเอาเงินก่อนครับแม่ ยิ่งไปประสบภัยเวียดนามมาอยู่ <laughs> แม่นครับทั้งทั้งประสบภัยทั้งป่วย <laughs> เอาครูมีมาม่าเหรอครับไม่มีลูกไม่มีครูไม่มีลูก
ออกมาในอันนี้เลย
ครูต้มกินไปแล้วมาม่านะครูครูบอครูบ่ให้เหลือดอกมาม่านะ ครูต้มกินใส่ไข่ใส่ปลากระป๋องไปแล้วมาม่าครู
เลย
เด็กเด็กนักเรียนถามว่าครูมีมาม่าเหรอว่าสัน
ยังมาโตดให้หมูดมเฮ็ดหยังก่อน
ไม่สีกันเย็น
ป้า
เอาพวกนี้กล้องโต๊ดอีกแหละ
โอ้ยเหม็นมากขี้
โอ้ย
อย่าไป
โอ้ยพยากร
อีเหี้ยเหม็นมาก
อย่าไป
อ้า
อุ้ยบอกเลยว่าขมคอนะตดพี่ก้องนะนะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
อย่าไป
มีมนักเรียนก็มา แมนครับนักเรียนก็มาคิดถึงครูคิดถึงหนูเหมือนกันนะลูก
คุณตะกายดม้
โอ ยเดี๋ยว
คุณตะกายดมยาแล้ว
เอามาดม
ไปแล้ว
เจมีคิดใจยิ้มเลยอุ้ยขอบคุณครับน้ำบุญออกจากครูมาเดินสายเต็มตัวเลยครับผม
โอ้
แล้วรุ่นนี้นะ
โอ้ย
รุ่น
โอ้ยพ่อใหญ่ก้องแหม
เมื่อย
ค่ะ
เป็นจังไดไหนลองอธิบายกลิ่นตดพี่ก้องให้ฟังซิว่าเป็นกลิ่นรสชาติประมาณไหน
โอ้
มาก
คงต้องลง
ปีคอมือ
รักเธอ
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ดีหลีจ้าจักสิโฟกัสไปดี
เคยเล่นบักไข่เน่าบ่
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
เหม็นมากพี่น้องเอ้ย
เออ สี่ห้า
อันที่จริงแล้ว
อีหยอดออกมาพร้อมอ่ะ
เงือดไหล
หัวก็ฟังเลยจ้ะ
อุ้ย
เร็วเร็วก่อน
บอกพี่ก้องไปล่างดากเด้อกล้องกินก้อยเนื้อเน่ามาเนะเอ้ยมาตี ต้นหอมคักสวัสดี <laughs> แม่นเด้อแล้วกินก้อยผู้ใดกินเนื้อนะแห้งตดเหม็นพี่น้อง
ไอ้กล้องโตตอน
ว้า ออกมาหาเงินก่อนเวลา
ไม่ว่าที่ไหนมันมันปวดรถ
มีสอบค่อยไปสอบครับแมนครับผม สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
นี่นะ
สวัสดีสามร้อยสามสิบท่านนะครับ
อ้วก
มันมีแบบ
เด็กๆเป็นยังไงบ้างเนาะเด็กๆบ้านไทยเจริญ
ตัดได้หรอ
บึงพันไหลก็ยังขมข้อแทน
บอกว่า
<laughs> ใช่ไหมครับพี่นาง <laughs> พี่นาง
ไปแล้วกัน
พี่นางพี่นางว่าขมคอแทนเลยว่าสัตว์
เป็นของ
ป้าดีใจด้วยนะลูกอยู่กับบอส
เราฝาก
น่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณป้าพีด้วยนะครับ เอาวันนี้เต็มแต่เมคอัพเองเหรอ
เน็ตสอดสะดุดเอา ต้องสะดุดตีพี่น้อง
แม่นเน็ตซอสะดุด
อัพเอง เพราะว่า ขี้คอนทอซอง
เพื่อกี่ขาดมาก่อนหมู่
นอนหลับแม่ก็เลย
ขึ้นกี่ทุ่มเนี่ยสามทุ่มไหม
โอ้ยสะดุด ลงไหลก่อนพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เน็ตซาแห้งบ่ไหว
โอเคครับ
เปิดใจ การเน็ตค่ะ
อยากให้ครูสอนแต่ง
บ๊ายบาย
เนาะน้องน้ำอุ่นกำลังหาวันไปอยู่ครับผมกำลังหาวันที่บอสว่างจากงานคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็จะเก็บของไปอยู่ขอนแก่นเลยนะครับ ไม่รู้เรื่องกันดอกมือนี้ <laughs> ครับเต็มเต็ม แม่นครับเน็ตสอบเพิ่นสะดุด <coughs> ได้ฉายาใหม่เลยได้ซ้อเลยได้น่ะ <coughs> อืมพอได้หัวพี่น้องน้ำอุ่นดีขึ้นยังลูกดีขึ้นแล้วครับพี่นาง สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> อยากมีโอกาสแบบพี่อุ่นเหมือนกันครับอุ้ย สู้ๆเด้อล่ะเด้อเป็นกำลังใจให้นะครับ